ครับ สวัสดีครับ ผมจากช่องมินิฟาร์มปลากัดมือใหม่นะฮะ วันนี้ผมจะพามาดูปลาสายพันธุ์แบล็กซามูไรนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ สายพันธุ์แบล็กซามูไรนะฮะผม นะครับ เดี๋ยวผมมาไฟส่องให้ดู เนี่ยฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ แบล็กซามูไรของผม ตัวนี้ผมได้ซื้อเมื่อประมาณ สามสี่ วันก่อนนะฮะ ผมซื้อจากร้าน ร้านหนึ่งฮะ เขาเป็นครูนะผม ตอนปลาตัวนี้นะฮะ มาแรกๆนะฮะ มันก็ไม่ค่อยกินอาหาร ไม่ค่อยอันนี้ละ ไม่ค่อยสู้ ไม่ค่อยอะไรนะฮะ จะนอนซะส่วนใหญ่ ผมก็เลยบำบัดนะฮะ จนก็จะก็ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะกางปีกประมาณนี้ฮะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะกระปี้กระเป๋าประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ แล้วผมจะพาไปดูตัวต่อไปนะฮะ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อตัวเมียนะฮะ ผมเพิ่งซื้อมาได้เมื่อวานซืนนะครับ เนี่ย จะเป็นหม้อเลี้ยงนะฮะ นี่ครับ อายุได้ประมาณสองเดือนมั้งฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาขุนนะฮะ เพื่อจะเอาไปเพาะกับอันนี้นะฮะ จะมาเพาะกับแบ็กซามูไรนะฮะ ทุกคนว่าเพาะได้หรือเปล่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขุนให้มันโตกว่านี้หน่อยครับ อีกสักสามสี่เดือนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมจะเอาหม้อนะครับ ผสมกับแบ็กซามูไรนะฮะ คิดว่าได้ไหมครับ ถ้าได้ก็บอกผมด้วยนะครับ แล้วเรามาดูตัวสุดท้ายนะฮะ ครับ ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ ผมซื้อมาผมไม่ได้ถาม ตัวนี้ผมก็ฟอร์มแบบฟอร์มเต็มที่เลยครับ นี่ครับ นี่วอร์ดนะครับ วอร์ด ก็จะประมาณนี้นะฮะ มาวันแรกครับ มาวันแรกวันที่สองครับ ป่วยมากๆเลยครับ แบบว่ายน้ำไม่ขึ้น ขาหางตกครับผม หางตกแบบไม่รู้จะช่วยไงแล้วได้แล้วครับ แต่วันเนี้ยผมก็พยายามรักษามันจนให้มันเป็นแบบนี้ฮะ แบบอื้อหือ ก็ค่อนข้างดุนะฮะ สำหรับผมก็ค่อนข้างดุนะฮะ แต่สำหรับคนดูผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะดุหรือเปล่า นี่ครับ เป็นพันธุ์อะไรช่วยบอกด้วยนะครับ แต่เป็นตัวผู้แน่นอนครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนครับว่าพันธุ์ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าพันธุ์อะไรนะครับ ผมก็ได้ใช้สมุดนะฮะมาปิดรอบๆเพื่อไม่ให้มันแผ่นะฮะ เวลาเวลาปิด เวลาเปิดนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ขออภัยที่พูดติดๆขัดๆนะครับ เพราะผมเพิ่งสร้างใหม่ เข้าใจด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเปิดฟาร์มมินิฟาร์มปลากัดมือใหม่นะครับ ชื่อช่อง ฝากติดตามกดไลค์ด้วยฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ครับหมดแล้วครับปลาทุกตัวที่ผมมีนะครับ นี่ครับปลาทุกตัวที่ผมมี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ